ชาวราศีพิจิกปีนี้ จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมา ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกปีนี้ ถูกจัดให้ติดอันดับ หนึ่งในห้าของราศีที่ดีที่สุด ทั้งหมด สิบสอง ราศี ชาวราศีพิจิก จะเจอจุดเปลี่ยนของชีวิต ในช่วงเดือนมีนาคม การงาน การเงิน ความรัก คนรอบข้างจะมีการเปลี่ยนแปลง จากที่เคยผ่านมา ชาวราศีพิจิก จะแบกรับภาระในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบต่างๆ เช่น ความรับผิดชอบต่อตัวเอง ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้อง เปรียบเสมือนว่าชาวราศีพิจิก คือเสาหลักของครอบครัว และเป็นเสาหลักในทุกๆเรื่อง ที่ผ่านมาด้านการงานของชาวราศีพิจิกนั้น ต้องบอกเลยว่าหลายคนค่อนข้างที่จะเหนื่อย การงานอาจจะไม่หนัก หรือลำบากเท่าไหร่นัก แต่ผู้คนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน หรือสภาพแวดล้อมค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกรู้สึกลำบากใจ อยู่ในสถานะ คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ด้านการเงินของชาวราศีพิจิก ที่ผ่านมานั้น หลายๆคนอาจจะไม่ถือว่าขัดสนสักเท่าไหร่นัก แต่จะพบเจอรายจ่ายอยู่ตลอดเวลา ได้มาใช้ไป เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถึงจะเป็นค่าใช้จ่ายยิบย่อย ที่ไม่ได้ใช้จ่ายในจำนวนที่เป็นจำนวนเงินก้อนเยอะๆ แต่จะเป็นการจ่ายครั้งละน้อยๆ แต่จ่ายบ่อยมาก และจะมีคนรู้จักคนใกล้ชิด มักจะเข้ามาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยครั้ง ซึ่งบางครั้งชาวราศีพิจิกก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อาจมีคนรู้จักหรือคนใกล้ชิด มีอาการขุ่นเคืองใจ หรือผิดใจกัน จากการที่มาขอหยิบยืมเงิน ที่มาขอความช่วยเหลือ ทั้งที่ได้ยืมหรือไม่ได้ยืมก็ตาม ด้านความรักชาวราศีพิจิก สำหรับคนโสดนั้นที่ยังไม่มีคู่ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่พบเจอความรักที่ใช่ หลายๆคู่ปรับความเข้าใจกันไม่ได้ ทำให้ต้องแยกทาง ทำให้ต้องเลิกรากันไป สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะแต่งงานหรืออยู่กินกันมาหลายปี แต่ก็ยังไม่มีลูก ทั้งๆที่ทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้ว ซึ่งหากผ่านพ้นเดือนกุมภาพันธ์ และเข้าสู่เดือนมีนาคม ชาวราศีพิจิกจะพบกับความเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และจะยืนระยะได้นานมาก เพราะมีดวงดาวหลายดวง ส่งผลให้คุณต่อดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมาก การงานของชาวราศีพิจิกจะเริ่มมีการโยกย้ายหรือสับเปลี่ยนตำแหน่ง สับเปลี่ยนงาน ซึ่งชาวราศีพิจิกจะได้ไปอยู่ในตำแหน่งหรือสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น หรืออาจได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนยศ ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม ซึ่งบางท่านอาจจะเปลี่ยนงาน หรือย้ายงานไปทำงานในสถานที่ใหม่ๆ เจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ แต่ทุกอย่างจะถูกปรับไปอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าเดิมแน่นอน ด้านการเงินของชาวราศีพิจิก จะมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษที่ไม่ใช่รายได้ประจำเพิ่มเข้ามา อาจจะเป็นเงินที่เคยได้ลงทุนอะไรไว้ หรืออาจมาจากการเสี่ยงโชค และชาวราศีพิจิกจะมีความคิดและสามารถคิดหารายได้เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ และจะเป็นช่องทางรายได้ที่เพิ่มเข้ามาจากเดิมที่มีรายรับจากงานประจำเพียงอย่างเดียว และเงินที่เคยให้ใครหยิบยืมไว้นั้น หรือเคยช่วยเหลือใครไว้ จะมีโอกาสได้เงินคืนกลับมา แต่อาจจะต้องใช้เวลารออีกนิด แต่เกณฑ์ดวงชะตามีโอกาสที่จะได้เงินคืนกลับมาค่อนข้างชัดเจน ด้านความรักของชาวราศีพิจิก จะมีเกณฑ์ได้เจอคนรักได้พบเนื้อคู่ แต่คนรักหรือเนื้อคู่ของชาวราศีพิจิกนั้น จะต้องเดินทางไกล หรือย้ายที่ทำงานไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นชิน สำหรับคู่รักที่แต่งงานแล้ว และรอการมีทายาทอยู่ ซึ่งชาวราศีพิจิกปีนี้ มีโอกาสที่จะมีทายาท เชื่อว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในปีนี้ เป็นปีที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความมั่นคงในชีวิตได้เลย และจะเป็นความมั่นคงที่ยืนระยะไปได้นานมาก ในเมื่อดวงชะตาของชาวราศีพิจิก เริ่มลงตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราจึงควรรู้ว่าอะไรที่เราทำแล้วจะเป็นการเสริมดวง หรืออะไรที่เราทำแล้วจะเป็นการฉุดรั้งดวงชะตา ขัดลาภ ขัดโชค เราจึงควรที่จะรู้และควรที่จะหลีกเลี่ยง เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิต และดวงชะตาของชาวราศีพิจิกที่สุด เราจะเริ่มจากทิศ ทิศทางที่เป็นมงคลสำหรับชาวราศีพิจิกก็คือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งทิศนี้เป็นทิศที่ให้คุณและถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมาก เป็นทิศที่เสริมในด้าน เงินทอง โชคลาภ ชื่อเสียง จึงเป็นทิศที่เหมาะที่ชาวราศีพิจิกควรจะหันโต๊ะทำงาน ตู้เซฟ หรือเตียงนอน หันไปในทิศทางนี้ เพื่อจะให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับชาวราศีพิจิก และทิศที่ไม่ถูกโฉลก หรือทิศที่ทำให้ชาวราศีพิจิกควรจะหลีกเลี่ยง ก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งทิศนี้ไม่เสริมด้านใดๆให้กับชาวราศีพิจิกเลย อาจทำให้งานไม่ราบรื่น ติดขัด เกิดปัญหาต่างๆ ซึ่งชาวราศีพิจิกควรที่จะหลีกเลี่ยงทิศทางนี้ และไม่ควรที่จะหันโต๊ะทำงาน ตู้เซฟ หรือเตียงนอนไปในทิศทางนี้ และควรที่จะหลีกเลี่ยงความไม่เป็นสิริมงคลต่างๆ สำหรับทางเข้าบ้านหรือประตูบ้าน ซึ่งตามฮวงจุ้ยของชาวราศีพิจิกนั้น ควรจะมีต้นไม้มงคลวางไว้หรือปลูกไว้ให้ใกล้กับทางเข้าบ้าน เพื่อจะเสริมดวงเสริมชะตาให้กับชาวราศีพิจิก ต้นไม้มงคลที่ถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกก็คือ ต้นเฟื่องฟ้า ต้นกวักมรกต และต้นโป๊ยเซียน ซึ่งต้นไม้ทั้งสามชนิดนี้ ถือว่าให้คุณและเสริมความรุ่งเรือง การงาน การเงิน ให้กับชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมาก ซึ่งมีความเชื่อกันว่า หากปลูกครบทั้งสามต้นแล้ว จะเสริมด้านเมตตา เสน่ห์ ให้กับชาวราศีพิจิกด้วย และทางเข้าบ้านไม่ควรจะวางอะไรขวางช่องประตู เพราะอาจเป็นการขวางโชคลาภที่จะเข้ามาในบ้านได้ หากมีรองเท้าควรที่จะวางให้เป็นระเบียบ ไม่ควรวางระเกะระกะ ควรที่จะเก็บให้เรียบร้อย สำหรับสีที่ถูกโฉลกและเสริมในหลายๆด้าน ให้คุณกับชาวราศีพิจิกก็คือ สีส้ม สีเหลือง และสีเงิน ซึ่งสีทั้งสามสีของชาวราศีพิจิกนั้น ถือว่าให้คุณเสริมในด้านที่แตกต่างกัน สีส้ม สีเหลือง เสริมในด้านการงาน การเงิน ความมั่งคั่ง สีเงิน เสริมในด้านณเมตตา การมีเสน่ห์ชวนหลงไหล ซึ่งถือว่าต้นไม้มงคลทั้งสามชนิดนี้ ถูกโฉลกเสริมคุณให้กับชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมาก สำหรับการเสริมดวงของชาวราศีพิจิก สำหรับปีนี้การงาน การเงินของชาวราศีพิจิกนั้น ถือว่าเป็นปีที่ดีมาก จึงควรที่จะไปไหว้สักการะบูชาพระประธานตามวัดต่างๆ สักการะบูชาศาลหลักเมือง และไปไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาในหลายๆด้านของชาวราศีพิจิก สามเรื่องที่ชาวราศีพิจิกต้องระวัง หนึ่ง ระวังเรื่องการเดินทางใช้รถใช้ถนน ชาวราศีพิจิกมีการเดินทางอยู่บ่อยอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกล ขอให้ชาวราศีพิจิกควรระมัดระวัง ควรใช้รถใช้ถนนอย่างไม่ประมาท ตรวจสภาพรถก่อนออกเดินทางทุกครั้ง และควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น อาจมีเรื่องให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่บ้าง หรืออาจมีค่าใช้จ่าย เสียเงินเสียทอง จากการใช้ยานพาหนะ หรือใช้รถใช้ถนน สอง ระวังเรื่องทรัพย์สินของมีค่าอาจจะสูญหาย ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยครั้ง อาจจะมีการเดินทางไปทำงานในสถานที่ต่างๆ ขอให้ชาวราศีพิจิกระวังของมีค่า ทรัพย์สินต่างๆ อาจจะสูญหาย หรือบ้านหรือหอพัก ทุกครั้งที่เราจะไม่อยู่ ควรที่จะล็อกประตูและตรวจสอบ เพื่อป้องกันการถูกงัดแงะ ขอให้ชาวราศีพิจิกระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วย สาม อย่าไว้ใจใครเด็ดขาด ชาวราศีพิจิก ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รู้จักคนเยอะ รู้จักคนหลายๆกลุ่ม ทำให้มีโอกาสที่จะเจอคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการขอยืมทรัพย์สินเงินทอง การค้ำประกันต่างๆ ขอให้ชาวราศีพิจิก พิจารณาให้ถี่ถ้วน เพราะเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น มีโอกาสจะเสียทรัพย์ และอาจจะมีปัญหาที่ยุ่งยากตามมา ขอให้ชาวราศีพิจิก จงระวังจุดนี้ไว้ด้วย ก็เป็นแนวทางของการใช้ชีวิตนะครับ ชีวิตคนเราก็มีความสุข ความทุกข์ในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดของชีวิต ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดวงชะตาตกต่ำที่สุด แต่เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาขึ้นสูงสุด เราจึงควรมีสติและมีเหตุผลในการใช้ชีวิตของแต่ละวัน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆมาลง จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ